แกงเส้นสร้างอาชีพจ้า อันดับแรกเราจะตำรากผักชีกับกระเทียมใส่ในหม้อเดือดเด้อค่ะ หม้อเบอร์นี้จะเป็นหม้อเบอร์สามสิบสองเด้อจ้า ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวอย่างละครึ่งถ้วยนะคะ น้ำมันหอย อ่า หนึ่งทัพพี แล้วก็ผงชูรส น้ำตาล น้ำตาลเป็นน้ำตาลกรวดนี่จะหอมเด้อจ้า อันนี้ใส่น้ำตาลขาวธรรมดาค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วดำเนาะค่ะ แล้วแต่เฮามัก อันนี้จะเป็นน้ำตาลเพิ่มไปอีกหนึ่งทัพพีค่ะ หลังจากนั้นน้ำเดือดดีๆแล้วเฮาก็สิใส่โครงไก่สับ ซี่โครง ตีนไก่หนึ่งกิโลเด้อจ้า หม้อเบอร์สามสิบสองเด้อค่ะ ใส่น้ำจนเต็มหม้อเลยเด้อจ้า เฮาจะใส่โครงไก่ลงไป ต้มจนจนเดือดแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็ช้อนฟองออกเด้อค่ะ ตักฟองออก ช้อนออก เพราะว่าฟองมันจะเฮ็ดให้อ่าน้ำซุปเฮาคาวค่ะ เติมเกลือลงไปหนึ่งช้อนแกงเด้อค่ะ จะใส่วุ้นเส้นสามก้อนลงไปก่อนเด้อค่ะ วุ้นเส้นชนิดนี้จะเป็นวุ้นเส้นที่เหนียวนุ่ม บ่เปื่อยค่ะ ต้มไว้เบิดมื้อก็บ่เปื่อยบ่อืดค่ะ คืออ่าเพิ่มลงไปอีกหนึ่งก้อนเป็นสี่เด้อค่ะ คือคนกินหลายค่ะ ประมาณสิบกว่าคน แล้วก็เพิ่มลงไปอีกสองเป็นหกก้อน ยังบ่ถึงครึ่งกิโลเด้อค่ะเส้นนี่ กินประมาณสิบเอ็ดสิบสองคนค่ะ ต้มจนเดือดขนาดนี้แล้วเส้นก็จะสุกนะคะ เส้นสุกก็คือจะลอยฟูขึ้นมาค่ะ ตักขึ้นมาเบิ่งเห็นบ่ค่ะ เส้นจะเหนียวนุ่มบ่อืดค่ะ เส้นเนี่ย ต้มไว้เบิดมื้อก็บ่อืด กินบ่หมด เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ เอามาอุ่นกินใหม่ ก็คือแซ่บคือเก่าบ่เปื่อยค่ะ บ่มีทางเปื่อยเลยนะคะ อ่า ตีนไก่ โครงไก่สุก เปื่อยแล้ว เราก็ปรุงรสชิมรสชาตินะคะ รสชาติก็สิให้ออกนัวๆ คือจั่งรสชาติเราต้มอ่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ หลังจากนั้นเราก็สิพร้อมกินเลยค่ะ ไปเจียวกระเทียม เจียวอ่าหมู เจียวกากหมูใส่เนาะค่ะ เส้นเหนียวนุ่มบ่อืดค่ะ ถ้าผู้ใดมักสีสันที่หลายกว่านี้ก็ใส่อ่าซอสหวานลงไปอีกเด้อค่ะ ซีอิ๊วหวาน อ่า ตบท้ายด้วยเลือดเด้อค่ะ เลือดไก่นี่สี่ก้อนค่ะ
เลือดพี่บ่ได้ดอก
ต้มไป อันนี้พร้อมกินแล้วเด้อจ้า มา มากินนำกันเด้อค่ะ ต้มเส้นหรือแกงเส้น บ้านพวกเจ้าเอิ้นว่าแกงเส้นหรือต้มเส้นหรือก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะค่ะ นี่คนกินที่จริงจะหลายกว่านี้เด้อค่ะ แต่ว่าพากันอิ่มในส่วนหนึ่งแล้วนี่ ตักไปจนเบิดเครื่องหม้อแล้วค่ะ พุ่น นี่ปรุงก็จะประมาณนี้เด้อค่ะ ปรุงคือก๋วยเตี๋ยวเด้อค่ะ รสชาติก็คือแล้วแต่เฮามักเปรี้ยวหวานเผ็ด แล้วแต่เลยค่ะ แต่ว่ามันจะแซ่บตรงที่ว่าเส้นมันบ่อืด มันเหนียวนุ่ม แซ่บ บ่เปื่อยบ่อืดเลยจ้าเส้น ปรุงรสชาติตามเจ้าของชอบเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกัน สร้างอาชีพได้เด้อจ้า แกงเส้นขายถ้วยละสี่สิบบาท ลงทุนหม้อหนึ่งประมาณสี่ถึงห้าร้อยเด้อค่ะ ได้อยู่ประมาณเกือบยี่สิบถ้วยเด้อค่ะ สร้างอาชีพได้เด้อจ้า